โอเคครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเวลาการร่ายที่คนเล่น Ragnarok นะครับต้องรู้จักนะครับ กราบสวัสดีชาวโลก Ragnarok นะครับผมวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Akarusss Channel กันด้วยนะครับวันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเวลาการร่ายที่คนเล่น Ragnarok นะครับต้องรู้จักนะครับโอเคครับผมเห็นผมเอา Warlock มานั่งอยู่ตรงนี้นะครับผมไม่ได้มาพูดถึง Warlock แต่อย่างใดนะครับแต่ว่าเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเวลาการร่ายนั่นเองนะครับก่อนอื่นนะครับเรามารู้จักเวลาการร่ายก่อนนะครับว่ามันคืออะไรนะครับผมถ้าเพื่อนๆเคยเล่น Ragnarok นะครับก็จะสังเกตเห็นหลอดการร่ายระหว่างการใช้สกิลนั่นเองนะครับเพราะแทบจะเป็นทุกอาชีพเลยมักจะมีเจ้าหลอดตัวนี้นั่นเองรวมถึงสกิลที่ไม่มีหลอดด้วยแต่ก็ไม่สามารถใช้ได้ต่อเนื่องนะครับวันนี้ผมมีคำตอบให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับเอาเป็นว่าเรามาทำความรู้จักระบบนี้กันก่อนแล้วกันนะครับโดยผมขอแบ่งเป็นทั้งหมด5ค่าแล้วกันหรือเรียกว่า5แบบผมขออนุญาตเรียกว่า5แบบแล้วกันนะครับผมก็จะมีทั้ง VCT FCT Delay นะครับ Cooldown และก็ Motion Delay นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดมารู้จักกับพวกค่าทั้ง5แบบนะครับผมว่าคืออะไรกันบ้างนะครับโอเคครับผมเรามากันที่ค่าแรกเลยนะครับผมก็คือค่า VCT นั่นเองนะครับหรือเต็มๆนะครับก็จะเรียกว่า Variable Cast Time นั่นเองนะครับหรือเรียกภาษาไทยกันว่าการร่ายแบบผันแปรนะครับผมขอเรียกว่า VCT แล้วกันนะครับผม VCT เนี่ยสามารถลดได้ด้วยค่า Dex และ Int นะครับแล้วก็ไอเทมแล้วก็สกิลทั้งหลายที่มีลดร่ายเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมซึ่งเราสามารถเนี่ยทำให้ไร้หลอดได้ในส่วนนี้นะครับผมในส่วนของ VCT ต้องทำค่า Int ทั้งหมดนะครับกับ Dex ทั้งหมดมาคูณ2นะครับแล้วก็บวกรวมกันให้ได้530นั่นเองนะครับก็สามารถทำ VCT ได้ 100% นั่นเองนะครับผมหรือวิธีทำอีกแบบนึงก็คือการใส่ไอเทมให้ครบ 100% ก็สามารถทำไร้หลอดได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่าทั้งสองข้างนี้จะไม่คิดผสมรวมกันนะครับจะเป็นการคิดสมมุติคิดได้ตัวของค่า Int ค่า Dex แล้วได้ 50% นะครับผมเราทำตัวของสวมใส่เพิ่มอีก 50% นะครับผมก็จะได้เป็น 75% ประมาณนี้นะครับจะไม่บวกเพิ่มเป็น 100% เลยนะครับก็สามารถจะทำไร้หลอดได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคครับเมื่อเราสามารถทำ VCT ได้ไร้หลอดแล้วใช่ไหมครับผมแต่ว่าบางสกิลนะครับส่วนใหญ่มักจะเป็นสกิลคลาส3นะครับมันยังติด FCT นั่นเองนะครับเรามาเข้าเรื่องแบบที่2เลยกันครับก็คือค่าของ FCT นั่นเองนะครับว่ามันคืออะไรนะครับผม FCT นะครับย่อมาจากคำว่า Fixed Cast Time นั่นเองนะครับผมหรือภาษาไทยเรียกว่าการร่ายแบบคงที่นะครับไอค่านี้นะครับผมมันไม่สามารถลดได้ด้วยค่า Dex กับ Int เหมือนกับตัว VCT นั่นเองนะครับนี่คือข้อแตกต่างกันนะครับผมโดยที่ส่วนใหญ่แล้วอย่างที่ผมบอกนะครับว่าค่า FCT ส่วนใหญ่มักจะมีในคลาส3นะครับแต่ว่าในคลาสอื่นก็มีนะครับบางสกิลแต่ส่วนใหญ่สกิลของคลาส3เนี่ยมักจะติดของ FCT ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับในหลายอาชีพเลยการลด FCT ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับผมถ้าเราลดค่านี้ไปได้จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยพลิ้วไหวทำให้เราคล่องแคล่วมากขึ้นนะครับผมก็ถ้าเราลดได้จะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับแล้วมันสามารถลดได้ด้วยอะไรได้บ้างนะครับผมก็จะมีสกิลของ Sacrament นะครับผม 50% ของ Archbishop นะครับผม Radius นะครับ 20% ของเป็นสกิลติดตัวของ Warlock ก็สามารถลดได้เหมือนกันมีไอเทมปั๊มยาอย่างลูกอมของ Magic Candy นะครับก็จะลดได้ถึง 70% นั่นเองนะครับในตัวของไอเทมสวมใส่ก็จะมีเช่นรองเท้า Dex นะครับถ้าเราทำ Dex 120 เราก็จะได้ลด flicker time 0.5 วิการ์ดก็จะมีการ์ดบอมมังกรแดงนะครับผมช่วยลด flicker time 50% เหมือนกับตัวสคาเมนเลยนะครับใส่กันที่เกาะนั่นเอง ก็ในปัจจุบันก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Warlock แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับว่าตัวของ delay น่ะมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างในการใช้สกิล Jack Frost Level 5 ของ Warlock ให้ดูนะครับว่า delay มันคืออะไรนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆดูกันที่แถวแรกนะครับผมสกิลที่ F6 นะครับ เดี๋ยวผมใช้ Jack Frost ให้ดูนะ เพื่อนๆเห็นไหมครับผม เห็นการวน loop สีดำๆไหมครับผม ที่มันจะวนเร็วๆไปแก้เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบเลยกันนะครับ นี่แหละครับผมเขาเรียกว่า delay นะครับโอเคครับผมว่า delay เนี่ยมันสามารถใช้อะไรลดได้บ้างนะครับ ก็จะมีทั้งการ์ดสกิลที่มีคำอธิบายว่าลด delay สกิลพวกนี้นะครับผมก็จะสามารถลด delay ได้ เช่น พวก เดโบโลฟสกิลของบากินะครับผมการ์ดบอสเคดีนะครับผมก็คร่าวๆมีประมาณนี้นะก็สามารถลด delay ได้นะครับผมก็จะทำให้เราใช้สกิลต่อเนื่องได้มากขึ้นนะครับโอเคครับผมเรามาพูดถึงแบบที่ 4 เลยเลยกันนะครับผมแบบที่ 4 ก็เรียกว่า cooldown นั่นเองนะครับจะเป็น delay เหมือนกันนะครับผมแต่เป็น delay หลังใช้สกิลเหมือนกัน แต่มันจะมาหลังจากที่เรา delay แบบที่ 3 เรียบร้อยแล้วมันจะเกิด cooldown ขึ้น ซึ่งจะมีแค่บางสกิลเท่านั้นนะครับผมส่วนใหญ่มักจะมีกับสกิลใหญ่ๆนะครับผมเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะมายกตัวอย่างของสกิลของ Warlock ให้ด้วยกันที่ชื่อว่าสกิล Stasis นะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมมายกตัวอย่างนะครับสกิล Stasis นะครับผมสกิลตัวนี้นะครับมี cooldown อยู่ที่ประมาณเลเวล1นะครับมี cooldown ที่ 180 วิหรือ 3 นาทีนั่นเองนะครับก็เรามาดูกันดีกว่าว่า cooldown ที่ผมว่าเนี่ยมันคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ดูนะเพื่อนๆดูที่แถวที่2นะครับอยู่ช่องเดียวกับ F6 เลยนะครับผมก็คือตามนี้นะเดี๋ยวดูสังเกตที่ช่องนี้นะที่ผมวนเมาส์ไว้สังเกตนะครับโอเคเรามาลองใช้กันดีกว่าครับ เห็นไหมครับผม เห็นวน loop แรกไหมวน loop แรกจะเป็นวน loop ของ delay ซึ่งสกิลของ Stasis เนี่ยมี delay อยู่ที่ 2 วิก็คือวน loop แรกนะครับและอันนี้ที่ยังติดดำๆอยู่ก็คือ cooldown นั่นเองคือวน loop ที่ 2 ที่ผมบอก 3 นาทีนะครับก็คือสกิลที่มี cooldown เนี่ยจะติดแบบนี้จะมีวน loop 2 รอบ ซึ่ง delay เนี่ยมันจะทำให้เราไม่สามารถใช้สกิลเราได้นะครับแต่ว่า cooldown เนี่ยมันจะไม่สามารถใช้ได้แค่สกิลเดียวของมันเท่านั้นที่มันติด cooldown นะครับค่านี้ก็ส่วนใหญ่นะครับมักจะไม่ค่อยมีไอเทมลดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนใหญ่จะมีลดเป็นวินาทีแล้วแต่บางไอเทมนะครับแต่มีค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับแล้วก็ไม่สามารถลดได้ด้วยค่า stat ต่างๆด้วยนะครับโอเคครับเราเดินทางกันมาถึงแบบสุดท้ายแล้วนะครับผมก็คือแบบที่ 5 นั่นเองนะครับหรือเรียกว่า motion delay นั่นเองนะครับหรือเรียกอีกอย่างภาษาไทยว่าการออกท่าทางก่อนออกสกิลนะครับซึ่งเป็นความรู้สึกเล็กๆนะครับผมที่สัมผัสได้จากผู้เล่นเองนะครับถ้าผู้เล่นเนี่ยเคยเล่นตัวละครของตัวเองเนี่ยประจำอยู่แล้วและเมื่อถึงจุดหนึ่งจุดท้ายๆเกมเนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่าเราจะต้องเหมือนเราทำค่า VCT กับ FCT เนี่ยหรือ delay ได้น้อยลงแหละที่เหลือมันจะเป็นค่าของ motion ที่เราจะต้องปรับนะครับผมให้รู้สึกว่ามันเร็ว แค่ความรู้สึกเร็วขึ้นนิดนึงอ่ะคนเล่นตัวละครหลักของเราอยู่แล้วจะรู้อยู่แล้วว่ามันลดลงนะครับ ก็ค่านี้นะครับ อย่างเช่นสกิลของ Snap นะครับของชูล่านะครับหรือ Reroll นั่นเองนะครับ ถ้าเรามีค่า motion delay ที่น้อยลงนะครับ ก็จะทำให้เรา reroll ได้พลิ้วไหวมากขึ้นคล่องแคล่วมากขึ้นเร็วขึ้น ถือว่าเป็นจังหวะสำคัญในการเปลี่ยนเกมได้เหมือนกันนะครับ จริงๆก็มีอีกหลายสกิลนะครับ อย่างWarlock ก็จะมี Soul Expansion นะครับผมก็สามารถลด motion delay ในการแบบยกแขนยกแขนไงก็สามารถลดลงได้เหมือนกันนะครับ โดยซึ่งค่านี้ motion delay เนี่ยมันสามารถลดได้ด้วยค่าของ ASPD นั่นเอง หรือเรายืนอยู่ในบากิก็ได้เหมือนกันนะครับ มันก็สามารถจะทำให้เราเนี่ยสแปมสกิลได้ต่อเนื่องมากขึ้นคล่องแคล่วขึ้นพลิ้วขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคครับผมเวลาการร่ายทั้งหมดนะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่จะไปคำนวณค่าทั้งหมดนะครับที่ผมพูดมา หรือยังไม่เข้าใจในจุดๆนี้นั่นเอง ก็จะทำให้เราเข้าใจระบบของตัวเกมมากขึ้นนะครับหากข้อมูลนะครับผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยรายกันนะครับผมหรือหากมีข้อติชมอะไรนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับหากเพื่อนๆนะครับผมชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็เพื่อนๆก็รอรับชมได้เลยนะครับผมในคลิปต่อๆไปนะครับหากเพื่อนๆชอบนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับผมรวมถึง Facebook Fanpage นะครับตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาติดตามกันได้มีทั้ง live stream นะครับผมรวมถึงมีข้อมูลเกี่ยวกับเกมด้วยนะครับรวมถึงข่าวสารด้วยนะครับเพื่อนๆก็มาติดตามกันได้นะครับโอเคครับผมงั้นวันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ